รู <surfaces> okay. yeah, well, yeah. okay ้เรื่องนะครับถ่ายดูด้วยกันดูกัเออนะจที่ตรวจรู้อ่ะโอเคผมอ่ะผมรับผมครับผมมีที่เราแต่ว่าของป้าใช่ไยมของ่านะฮะโอเครู้เรื่องให้ความร่วมมือรับผมที่จะถามเร่งรนเดี๋ยวเราจะแจ้งสิแจ้งสิทธิ์เราจะให้ตัววัดแดงรับดง